TRADEMAN แพลตฟอร์มให้ข้อมูลและวิเคราะห์การลงทุนในประเทศไทยแบบสำเร็จรูป ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องให้คุณรู้ทุกจุดซื้อ ถือ ขาย ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการวิเคราะห์หุ้น เพิ่มโอกาสในการทำกำไร ตัดสินใจลงทุนได้อย่างแม่นยำ และมีเวลาให้คุณไปทำสิ่งที่สำคัญกว่า TRADEMAN ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนกว่า 500,000 ราย และได้รับการรับรองจากโบรกเกอร์ชั้นนำของไทย สามารถเข้าใช้งาน TRADEMAN โดยใช้บัญชีซื้อขายของคุณ เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ จากนั้นมองหาเมนู TRADEMAN หรือ eFin หรือ eFinance ไทย ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี ที่กลุ่ม eFin มุ่งมั่นเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเงินการลงทุนอย่างใส่ใจ เพื่อมอบประสบการณ์การลงทุนที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเรา ติดตามข่าวสารด้านการลงทุน พร้อมเทคนิคการลงทุนที่คุณไม่ควรพลาดกับ TRADEMAN